สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่พ่อมาแล้ว มาพร้อมกับบรรยากาศฟ้าครึ้มอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง มาฮอดสดๆร้อนๆเด้อ ถ่ายพ่อใหญ่อยู่ สิพาพี่น้องเข้ามายามไซ ยามลอบยามจั่นเนี่ย อีพ่อมาพอดีเลยว่านี่ สวัสดีครับ ได้กะคุมาแล้วพี่น้อง มื้อวานนี้
ลอยมาใส่ๆบ่บอก
ฮะ
ลอยมาใส่ๆบ่
ลอยมาใส่ๆบ่บอกสั่นอีพ่อว่า ไปลงไปยามไซก่อนครับพี่น้อง ครับ ผมลงไปเบิ่งไซนำพ่อใหญ่ก่อนนะครับ คือบ่ จักหลังพ่ออยู่นี่พ่อ โอ้ย พ่อมาใส่ไว้สองหลัง ใส่ นี่ที่พ่ออุ้มลุมนี่ นี่ที่ โอ้โห โต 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 พี่น้อง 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 ว่าแม่นดึงไซ ว่าแม่นดึงลอบพี่น้อง ดึงลอบ ปื๊ด ให้ผมหัวจะต่อพี่น้อง อย่าเพิ่งว่าเด้อ อย่าเพิ่ง
หัวจะมาให้หัวผู้เพิ่นเบา
ปื๊ด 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 ไม่ เจ้าผู้ลอบหลังหลา ผู้หมานป่านำหมู่ หาหม่องแก้วให้พ่อข่อยตื่นเต้น
มันถืก มันถืก
มันถืกอยู่ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย สองตัวบ่พ่อ สองตัวครับพี่น้องครับ
สองตัวกะสิสองกะสิเป็นหยัง ต้องสองตัวละ นี่
หลังเดียวสองตัวเลย หมู่บ้านนี่ก็เข้าอยู่ แต่ว่าบ่เข้าซ้ำตัวใหญ่ซ้ำมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ย
อุ้ย โลละโลละเป็นโลพุ้นต้น
ปลาลอบจนว่าง่า อันนี้ก็ลิ้วหลุดเลยพ่อ
แต่ว่าลิ้วหลุดพ่อ พูดอะ
ซุ่มลูกเป็นผู้ต่อให้ตัวนี้
พูดอะ พูดอะ ตัว
พ่อด่างมัน โอ้ จกเอา โอ้ เขาแล้วตัวนี้ เอาบ่หอยนี่แม่ปื้อ เอาบ่หอยนี่แม่
เอาไปก็ซ้ำนั่นเนาะ
เอาใส่กระตา เอาใส่กระตารถไว้ ปื้อ พี่น้องครับ หลังแรกก็หมานซะแล้ว ยกขึ้นสูงๆเลย ยกขึ้นสูงๆ ดู ป๊าด พี่น้องเอ้ย เอา มีลุ้นครับมื้อนี้ครับพี่น้อง มีลุ้น มีลุ้นนะครับ มีลุ้น โอ้ย ตื่นเต้นขนาดพี่น้องเอ้ย นะครับ มาท่านยามใส่อยู่ใส่พอว่า ลิ้วลอบจะมาหลุดออกพี่น้อง นะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศฟ้าครึ้มอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ฟ้าครึ้มอีกแล้วพี่น้อง เอาลงไปเบิ่งไซพ่อ โอ้ย พ่อข่อยตื่นเต้นนะ ดึงพรวดขึ้นมาเลยว่างั้น <laughs> ตกใจเนาะแม่ว่างั้นเนี่ย
แต่ข่อยก็บ่คิดว่ามันสิเข้าเนาะ เป็นหลังแรกแล้วก็เอาหม่นไว้ป้ายหญ้าซื่อแหม่
<laughs>
บ่คิดว่ามันสิตึกเนาะ ก็เซยอยู่พุ่น หาเบิดแนมรถแนมลาอยู่พุ่นแหม่
ตกใจเบิดพี่น้อง เอาลงนะ ถ่ายยามไซนะครับพี่น้อง ถ่ายยามไซ เอา ไซอยู่พ่อบัดนี้ มีปลาบ่ มีบ่พ่อ มีบ่ บ่มี โอ้ ไซบ่มีพี่น้อง โอ้ มี ไซมีอยู่แต่ว่าปลาบ่เข้า ปลาบ่ <laughs> หุ่นน่ะ มีไงพ่อหัวอุกอุกอยู่ถือปลาอยู่ทั้งหุ่นพี่น้อง สองโตสะอุกสะอุย มาเหย ครับ มันตัวใหญ่ เอาบักหอย เอาโลดว่าบักหอย
เอามาโลดบักหอย อันมันหลายหน่วย
อันเทื่อละหน่วยสองหน่วยนี่แหละ อันนี้เราปลาไข่ เอ้า พ่อปลากบกับกบกับอยู่ในป่าดิ
อยู่ในหั้นน่ะ
อยู่ในหั้น ปลาตัวพี่น้องเลย เอ้า เบิ่งใส่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง
อยู่แถวนี้กุ้งเนี่ย กวมมัน
ถืกยังเว็นซั่นนี่พ่อว่า แสดงว่าถืกยังเว็นเนาะพ่อเนาะ ลูกเอาไปใส่ปีนั้นอยู่บ้านอยู่บนแหม งูเข้าแหม งูเข้าใส่แหม นี่ว่าพ่อ มาสว่างคักเด้อ เอาเทรถ เฮ้ย มีหยังเหรอ ฟังเสียงโคงเคง อิหยังพ่อ ฮะ ปลารด
แม่น ปูบ่ค่อยขายแล้วนะ
ใส่พ่อ
บ่ถืก
โอ้ย ปล่อยมันซะ ปล่อยมัน
ลูกปลาดุกมาให้
โอ้ ปล่อยสา เอาไปปล่อยสาเขา ไอ้ปล่อยสาเขาเนาะ เอาใส่ไว้
ไปปล่อยสาเขา
ไปปล่อยสาเขา ปล่อยสาเขาดีกว่า ไป พี่น้อง บาดนี้ เดินตามไป ข้ามไปฝั่งพุ้น บาดนี้ข้ามไปฝั่งห้วยทางพุ้น มีฝั่งห้วย ฝั่งหนอง ฝั่งหนองเนาะ สองหนอง สองฝั่ง ไป ขึ้นไปฝั่งพุ้นนะครับพี่น้อง ไปยามลอบนำกันบาดนี้ ลอบกับจัน มานะครับพี่น้อง หลังแรกก็โดนซะแล้ว ไปแล้ว อีพ่อบาดนี้ เดินครับพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันที่หนองนะครับ <laughs> โอ้ ฝนตกพี่น้องครับ เมื่อคืนก็ตกแฮงเติบครับพี่น้อง ครับ คืนก็ตกแฮงเติบ ว่ามันสิบ่ตก ผมซื่อเพิ่นว่าพายุเข้าอีหลี พอสิตกฮอดวันเท่าใดก็ อันแฟนคลับเพิ่นว่าวันที่ 5 ที่ 6 เพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่า อ่ะ ได้พอลงไปยามพี่น้อง เฮามาลุ้นนำกันนะครับ ว่า เป็นได โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ครับพี่น้อง อาปากซีวี <laughs> ซั่นนี่บ่ว่า อ่ะ บ่มีเอาขึ้นมา ทั้งลอบทั้งจันนะครับพี่น้อง แถวนี้ ขันน้ำทั้งนี้ตวดลงไปใส่หนองทั้งพุ่นสิไข่เนาะพ่อเนาะ คอยเด้อ คอยเด้อ ตำน้ำบักจับเด้อพ่อ ไปครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ โอ้ จันหลังนี่ก็ยังอยู่บ่ทันได้ลั่น จันหลังนี่ยังอยู่บ่ทันได้ลั่น ปลาอิหยังพ่อยุ่มยับยุ่มยับน่ะ โอ้ ปลาซิว หลังนั้นก็ยังบ่ทันได้ลั่น เมื่อวานหลังนั้นล่ะเข้าสองตัวสามตัว ไหนพ่อลงไปเบิ่งก่อน เป็นไงพ่อ อ๋อ บ่มีว่าซั่นพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งหลังใหม่อีก เป็นไงพ่อ ลอบ ฮะ มีหยังบ่พ่อ มีแต่ฟอดว่าซั่นพี่น้อง เอ้า ฟอดก็ฟอดไป มีแต่ฟอด <laughs> ไปยามมังไม่เรื่อยๆยามมื้อเช้าได้ลุ้นนำกันคู่มื้อเลยครับพี่น้อง <laughs> ยามมื้อเช้าได้ลุ้นนำกันทุกมื้อเลยนะครับ ยามด้วยกันพี่น้องแฟนคลับ FC ว่าโอ้ขอลุ้นนำเจ้าทุกมื้อทุกมื้อว่าซั่น <laughs> ขอบคุณเด้อพี่น้องเฮานะครับ เอาห้อยผู้ใดมายำอิหยังไว้นี่พ่อ โอ้เพิ่นมาเกี่ยวหญ้าให้ควาย <laughs> ครับ เฮ้ยหลังนี่ลั่นว่าซั่น คือสิบ่มีเขียดบักชิกหรอกติแถวนี้หรือมีอยู่บ่พ่อ แห้งหลายคักว่าซั่นเอ้า ยังบ่ยังก็ต้องได้ลุ้นกันละ เฮ้ย มีปลาด้วยนั่น แม่นบ่พ่อ ปลาหยังพ่อ ปลาสลิดว่าซั่นพี่น้องนั่นโยนมาเลยพ่อ ฮึบนี่ได้ปลาสลิดครับพี่น้อง เออปลาสลิดเข้าลั่น อย่าลิ้นอย่าลิ้นอย่าลิ้น ไม่ใช่ลำพ่อยืนอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง <laughs> ให้พ่อใส่ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาปลาสลิด พาพี่น้องเขาไปยามฟังพุ่นนะครับ เอาว่าสิจับพี่พ่อก็ได้ถือไปละไปไปเบิ่งฟังนั่นพี่น้องฟังนี่ได้ปลาสลิดตัวหนึง พ่อกับลูกใจเสือคือกันได้ปลาสลิดขึ้นมาแล้วเฮ้ยแม่ยายพ่อถือปลายิ้มเลยมื้อนี้สองตัวขุดหลวงห่วงอยู่พี่น้องเลย
ตัวคุณลุงวงก็สิเป็นหยังพี่น้องมัน ปวดตัวละรวมตัวนี้
ไปเบิ่งฟังนี่เฮาบ้านนี่ ท้องหลังแล้วท่านนี่มีหยังอยู่ ฟังนี่ฟังนี่มีบ่พ่อ บ่มีเอาบ่มีก็เอาไว้นี่ <laughs> ไปพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับ มันครับพี่น้องตื่นเช้ามา จอบแต่สามารถยามรอบ <laughs> กับอีพอกับมีพ่อมีพ่อมันครับ ตื่นตั้งแต่ตี 4พุ่น ไปพ่อรุ่นไป สอง บ่มีคมลงอีกพี่น้อง น้องนี่ปลาอย่างอึดนะพ่อเนาะ น้องนี่ปลาอย่างอึดนี่ แต่ว่าขั้นเขาตัวใหญ่ว่าซั่นนี่พ่อว่า นะครับเอาสักมื้อต้องร้อยลักลั่นเขาครับพี่น้อง ครับ ฮะเบิดแล้วพี่น้องบ้านฟังนี่ฟังนี่บ่ได้จักตัว ความไปฟังไหม นะครับไปฟังหนองใหญ่ทั้งพุ่นนะครับไป พี่น้องเข้าบ้านบ่มีฟังนั่นแม่ไปฟังหนองฟังพุ่น
ไปบึ้งไปบึ้ง
แม่ไปเบิ่งไปไปเบิ่งฟังพุ่นครับผม เอาถึงแล้วพี่น้องมองเก่าเวลาเดิมนะครับพี่น้องไปลุ้นฟังนี่น้ำกันพี่น้อง นะครับ ฮะมาถึงแล้วพี่น้อง <laughs> ใกล้ถึงหมองรอบแล้วหมองจันทร์แล้วอ้าวไอ้ยักษ์เหลืองใหญ่ นะครับใส่ละไม่ใช่พ่อ ช่วยด้วย <laughs> เอาไอ้ยักษ์เหลืองมาดึงขึ้น <laughs> ติดตมเลยไม่ใช่พ่อโอ้ เจ้าแม่เจ้าเจ้า เจ้าไอ้ท่านหมู ครับพี่น้องไป ชมบรรยากาศด้วยกันมื้อนี้หมานแล้วครับพี่น้องหมานแต่เช้าอยู่ หมานแต่หลังแรกเลยนะครับ ลั่นบ่พ่อ จันลั่นอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าจะมีปลาอะไร กุกลุกบ่พ่อ เนี่ย อันเก่าตัวนี้หลังนั้นก็ลั่นนึกกันนี่พ่อลั่นบ่หรือบ่ลั่น หลังนั่นก็ลั่นหรือบ่ลั่นได้พ่อใหญ่ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ก็ลั่นอีกพี่น้องจะว่าลั่นแบบใด แน่พ่อใหญ่เบิ่งเจ้ากัน ฮะ วันหลังนี่ลงบ่เจ็บ โอ้บ่วางมือเด้อพ่อวางมือเด้อวางมือเด้อ โอ้บ่แม่นหาเธอมีไม้มีไหลมีปาบกาบอกหอย อันตรายอันตรายย่านกาบอกหอยอันตราย
ย่านกาบักหอยแล้วว่าหยังกะ ย่านที่สุดคือย่านกาบักหอย
เป็นได้พ่อหลังนี่พ่อ ปลาสลิดมาสั่นพี่น้อง <laughs> ไอ้ปลาสลิดละพี่น้อง
ดิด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 
มัน โจกปากได้พ่อโจกปากรอบแล้วมันโจกปากปลา <laughs> โอ้มีโตมงามครับพี่น้องปลาสลิด โอ้อันซ่อนแต่ปลาขอใหญ่สองตัวนี่ล่ะ เอาลุ่นไปน้ำกันครับพี่น้องไปด้วยกัน นะครับไปเรื่อยๆ ไอ้ย่างแม่เดี๋ยวคันเอาคันย่างบ่ไปจะแม่โคดึงขึ้นดอกพุ่นไอ้ยักษ์เขียวกับไอ้ยักษ์เหลืองกำลังทำงานอยู่พุ่น พี่น้อง เบิ่งไปน้ำกันเอ้ย มีบ่พอ มีแต่รอบว่าซั่นนี่พ่อว่า ปลาบ่ซั่นเนี่ยเขามาอยู่ <laughs> ไปโอ้อันซ่อนผักบุ้งครับพี่น้องถือน้ำกำลังยืดขึ้นอีก ไอ้ยี่ผ้าแม่ลำพ่อก็ย้ายมาเก็บจากมืออยู่
มันบ่เหรอยาย
มันพวกอะไรเก็บผักหักฟืนนี่
ครับครับครับ เขาเอาเรื่องเงินส่วนมานี่
คืนการ มัวมีหาปลาเรื่อยๆลุ้นลุ้นลุ้น น้ำท่วมรอบแล้วพี่น้อง
สุดบ๊อบบ๊อบ
<laughs> ฝนบอบอบอบ
เอ๊ะ
ฮะหาจะมีลอยเขามาอยู่ ไปโอ้ผู้เฒ่ากำลังยามด่างพี่น้องมันบ่ตา โอ้มือนี้ไข่อยู่ว่าซั่นโอ้มือนี้พ่อก็ได้ยินว่าไข่อยู่คู่มือพ่อได้กินว่าซั่น
โอ้ใครอยู่สัน
มือนี้ไข่อยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้า
โอ้ จันลันจันลันจันลัน
จันลันอีกแล้วพี่น้อง
จันลันจันลัน
<laughs> จันลันลันจันลัน ฮะ
จันลันจันลันจันลัน
มียังบ่พอ ฮะ
เป่า
เป่าห่วย
โอ้ย
หนักโอ้หูหลุดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยมันหนักนะพี่น้องไม่อมน้ำแห้งหนักตืม เอ้า
จันลันจันลันจันลัน
ลันจันลันจันลันจันอ่ะพอตาหนึ่งกำลังอยู่ฟังพุ่น สองฝากฟังครับพี่น้อง ชีวิตประจำวันของผู้เฒ่าบ้านแพง ยามดางยามจันยามรอบนะครับพี่น้อง ขี่ฝาลอยตั้มตั้มพี่น้องเลยมื้อนี้ นะครับ คาดว่าจะตกอีกในเร็ววันนี้ <laughs> เป็นไงพ่อ บ่มีเอาลุ่นไปน้ำกันพี่น้องบ่มีก็ไปขามไปเรื่อยๆเฮาพ่อ นะครับพ่อเขาไปเบิ่งบ้างหันด้วยหลังนั้นละมือนะมือผมบาดอยู่เนี่ยละพ่อ
เจ้าของอยู่ดิ
ระวังเด้อ คือการ เสียงอย่างนั้นโอ้ขี้ดินกิ่งลงโอ้อีพ่อมาใส่ไหม
ระวังมือแต่ว่ามือพ่อใหญ่บ่เป็นหยังดอกวะ
คันบ่น่ะก็ยืมไอ้ยักษ์เหลืองไอ้ยักษ์เขียวมาก้นให้ก็ได้นะ
โอ้ก้นถมอยู่นี่เห็นบ้านนั่น
เราก็ โอ้ <laughs> โอ
พ่อใหญ่ว่าก้นถมอยู่น่ะ
้ ผมก้นถมอยู่ระวังเด้อมันอยู่ก้นถมเงาอีกเด้อพ่อ ไอ้ยักษ์เขียวยักษ์เหลืองนี่
ใต้มืออาสวาอยู่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยบ่ายยังกับบ่ได้พี่น้องเอ้ยเจ็บมือเบิดโอ้ยพอเรามายามรอบเราบ่หาแต่หมักจกแล้วหมักจกน้ำเหล้าก็มีมาแต่แล้วลุย
นี่ระบาด
<laughs> ลุยเลยโอ้ยระวัง เป็นรอบซี่ยุบๆพี่น้องหลังนี่เป็นไดคืนคาน โมมี โอ้ตัวกันนี่เอา จันลั่นบ่หลังนี่โอ้บ่ลั่น
บ่ลันบ่ลันบ่ลัน
บ่ลั่นเฉียดบ่คิกบ่มาฮอดว่าซั่น อันเฉียดบ่คิกมาฮอดลั่นลวด เฮ้ยหลังนี่คือเป็นชื่ออุยุพอ
ตัวแต่เจ้าของ
คืนคานบ่มี
ตัวเจ้าของดีดี
อ้าวพี่น้องเอ้ย ได้สิย่างไปได้บาดนี่พี่น้อง
นี่มีบ่นี่มีบ่แล้วนี่
มันมีหรอบ่บ่มี โอ้ยเฮงได้ไปได้บาดโอ้ยบ่ลมซะสิบาดนี่อย่าเพิ่งไปใส่แล้วไอ้ยักษ์เขียวไอ้ยักษ์เหลืองฮะแต่หมูข่อยติดตมโอ้ยพี่น้องเอ้ย ยังได้เอาดินมาใส่ ยับเป็นถมรอบ นี่ว่าพอ บ่มีพี่น้องโอ้ยไอ้ยักษ์เขียวไอ้ยักษ์เหลืองทำเวียกละบาดนี่ ตัว
ว่าผมรอบ
โอ้
ผมรอบพ่อหรอเจ้
ไปก็บ่ นะครับ โอ้ยเบิ่งสภาพแม่ลำเผาดูพี่น้องเอ้ยบาดนี่
โอ้
<laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวลงมาใหม่ก่อนโอ้ โอ้ย เอา วิถีชีวิตหากินไผมันเพิ่นก็ทำเวียกของเพิ่นเพิ่นกำลังเร่งพี่น้องฝนมาแล้ว โอ้แต่ว่าคนนี่เราไปยากบาดนี่ พี่พ่อข่อยเอ้ยโอ้ยวิทย์ง่ายบ่เนาะไม่ใช่พ่อยางเปะปะเปะปะอยู่พี่น้องเอาวิทย์แล้วพี่น้อง โอ้ อะพี่น้องไก่สุดแล้วเหลืออยู่สองหลังเนาะพ่อ เหลืออยู่สองหลังครับพี่น้องท่านไหนมีอยู่มีปลาสลิดฝั่งหนึ่งครับพี่น้องข้างนี้ นะเอาเบื้องหลังนี่พี่น้อง นี่บ่พ่อ บ่มีเอาไปเบิ่งจันทร์เฮาฟังนั่นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งจันทร์ฟังนั่นต่อพี่น้อง โอ้หัวมาทางนี้เอาเพิ่นก็กำลังทำงานขามักขาเม่นคือกัน ถึงน้ำฝนถึงน้ำสูบพี่น้อง โอ้ใหม่ๆเลย ซันนี่ เฮ้ยจะเป็นแห้งนะพี่น้องเอ้ยลุยขี้ตมนี่ บอกกันว่าบุญบาปเนาะพ่อเนาะอย่าว่าผมบอกสั่นสิเลยพี่น้องขอโทษขออภัยเฮ้ยฟรีแล้ว เกิดปวดท้องปวดยังเห็นได้นอนขับรถอยู่สิไม่ขี้ตมอัน เละๆจังสิไม่ได้สิไปท่านเนี่ย โอ้เอาโอ้เอาแล้วเอาปุงกี้เรางัดไป <laughs> ปุงกี้เรางัดขึ้น โอ้เก่ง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 พี่น้อง ครับไปเบิ่งจันทร์เขาฟังทั้งหมดพี่น้อง โอ้ ไก่หอดอันจันละพี่น้องเอาวันผู้ใดย่างอย่างนี้แม่นุ่ย <laughs> นี่แม่นุ่ยกับผู้เฒ่าอ๋อผู้เฒ่ากำลังลงมา ผู้เฒ่ากำลังลงมาครับพี่น้อง พี่เด้พ่อใหญ่อยู่พี่ คือมาผู้เดียวว่าสั้นแม่เมียพ่อว่า <laughs> กำลังสิว่าเอาผู้เฒ่าขึ้นนั่นลงมาแท้กำลังสิว่า มันย่างอยู่ทั้งโคกคุณ ไปเบิ่งรอบอยู่สั้นโอ้ มีบ่ล่ะพ่อ มาได้อยู่พี่น้องโอ้ เอา พ่อไปยามด่างที่บ้านนี่ โอ้อีหลงมาอีหลงเอาลงมาใหม่ โอ้ครับครับ ได้ปลาคอใหญ่อันสองตัวที่แรกพูนแต่ลงมาบ่ดิ ปลาคอ ถือกรอบนั่นเด้น่ะมีเผาถือหดหล่นขวนอยู่น่ะ
เป็นโลแบบว่าสองตัว
หลังเดียวสองตัว
หลังเดียวเลยเนี่ย โอ้ย
เอา <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งจานจันฟังนะพุ่นครับ เอาจานลั่นว่าพ่อใหญ่นะคืนลั่นดิพ่อ ลั่นซื่อๆบ่มีป่า โอ้ทั้งพุ่นขาวเพิ่นเพิ่นอิหยังแม่
โอ้ยมันใส่บ่เบิด
โอ้พ่อใหญ่เราใส่บ่เบิด เอาคือบ่ใส่รองเท้าบูทรองเท้าหยังนี่แม่
โอ้ย
ถ้าจะเหยียบเปลือกบ่หอย
แต่อันย่างโต๊ะเป้าก็สิเอาบ่ไหวอะ
<laughs> แต่ย่างตัวพ่อก็สิบ่ไหว
หลังเดียว
หลังเดียวแม่แม่
หลังเดียว หลังแรกความนะ
อ่ะเบิ่งจันฟังทางนี้มีห้อยลั่นบ่พ่อ ล้างขาก่อนพี่น้องลงไปล้างขาก่อนไม่ได้พ่อ เออ ไม่ได้พ่อ เขียนบางคลิปมันหลายพ่อประสันพี่น้อง <laughs> โอ้ ไม่ได้เขียนโมเต้นตามมันหลุดเอ้า เดินนี่เขียนบางคลิกหลายพี่น้องนะครับ
เต้นยาบๆอยู่เนาะ
เต้นยัง <laughs> นี่พ่อเต้นยาบๆอยู่ เอ้าสองเท่ากำลังออกเรือไปอีกแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
ไปอีกแล้วสองเท่า
ลงเรือน้อยลำบักใหญ่อีกแล้ว
ไปมันหมานเด้อพ่อ
ไปสองคนกับผู้สาวอีกแล้ว
มันหมานมันหมาน
บ่คือจังไดว่าตาเราปวดเอาปวดเอาอยู่
เราว่าไข่ได้มือนี่พ่อตาน่ะเราว่าดังไข่อยู่มือนี่ว่าท่าน
ใครอยู่ว่าท่าน
ของพ่อจักเส้น พอได้ยินผู้เฒ่า ไปพี่น้อง
สามท่อนจากเส้นกว่า
หก
ป้าด่างหกเส้น
โอ้เราบ่เอาตัวน้อยเนาะ เราย่านย่ายคานคั่วเอาตัวน้อยๆมันใหญ่บักเดียวเลยว่าท่าน
เออถึงสองสามตัวก็
ไปรับพ่อใหญ่ตั้งพุ่นแม่ไป ร้านทั้งสองสิบ่ เอา มีปลาสลิดบ่พ่อ บ่มีพี่น้องเอามันลั่นย้อนสาเหตุหยังเขียดได้เนาะพ่อเนาะ เขียดที่ขี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา โอ้นี่รอบใหญ่ตาแหลมตัวนี้ พี่น้องเห็นบ่เนาะเป็นอีหลงใหญ่เราเฮ็ดมื้อวานนี่รอบใหญ่รอบตั้ง เอานี่จันรอบนอนเอาไปเบิ่งหลังนั้นหลังสุดท้ายบ่พ่อน่ะ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ ไปได้พ่อ บ่มีอ่ะบ่เป็นหยังครับพี่น้องเอ้า
หลังใดก็มีแต่ขี้ตัว
<laughs> ปื๊ดแม่งเมาพี่น้อง ของแม่ลำเภามื้อนี้ก็บ่หยอกคือกันเด้พี่น้องอยู่กระท่อมนะครับเอ้า
เบิ่งได้บ่หยัง
เออมีอันนึงผมถามพี่น้องแฟนคลับ FC เฮานะแม่นะว่าอันพี่น้องแฟนคลับ FC ผู้ใดที่ว่าเคยใส่เบ็ดเหยื่อแมงเมาบ่แล้วปลาอีหยังมันกิน แล้วก็ใส่แบบใดเฮาเสียบเทื่อละจักตัว
เบ็ดดวงใหญ่ดวงน้อยติ
เอาแมงเมานี่มันตัวตายบ่หรือว่าตัวเป็นนะครับพี่น้องอันโทรมาบอกผมเนี่ยนะครับหรือสั่งคอมเมนต์เขามาได้นะแม่ผมอยากฮู้จักผมได้แมงเมาอีกแล้วมื้อนี้กะซ้ำนึง
ตาม
ผมอยากเบ็ดไว้แล้วผมว่าผมสิมาใส่เบ็ดเพียกให้พี่น้องพาพี่น้องหามาใส่เบ็ดเพียกนะครับ เบิดเป็นบ่พอเฮาบ้านนี่
เบิดแล้ว
เอ้า ซั่นเฮาก็เข้าบ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับ เข้าบ้าน
เข้าบ้านมาซั่นไป ใส่เบิ่งแม่ปลาเฮา โอ้โห พี่น้องเอ้ย นะครับ สุดยอดเลยวันนี้ หลังแรกสองโตเลย แต่ว่าหลังต่อไปกะได้ปลาสลิดสองโต
จ้ะ
สรุปว่าคือได้สลิดสองโต ค่อสองโต ไอช่อนใหญ่
สองโตก็สิเป็นหยัง โตละเป็นโลพุ้นนะ
<laughs> อ่ะ พี่น้องเฮาอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ คือพาข่อยเบิ่งตั้งแต่รอบแต่ยามแต่จันทร์แต่ว่าซั่นพี่น้องนะครับ
ลุ้นนำกันแต่ละ
ลุ้นนำกันนะครับพี่น้องนะครับ โอ้ งามขนาดพี่น้องเนี่ย เอ้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ